คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามอย่างเด็ดขาด
แล้วรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้
เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรู้งี้ Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับ โลมาเอ็กค่ายจิรินะฮะผม โอเค วันนี้มาดูกัน มาเอามา 2,000 นะฮะ ผมมาเล่นไล่ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ตั้งแต่ bet 30นะท่านผู้ชม ไปฮะ ไปครับ สวยฮะ สิงโต วีนิดเดียววิโล เย็ดคกแผลนี้ เอาเรื่องนะท่านผู้ชม โอเคครับ ไปต่อครับ ไปฮะ สวย สวยฮะ โลมา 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 โลมาโอ้ย สิงโตตกมาก่อน ไอ้ห่า ไอ้เวน <laughs> มา ผมมา 1,200 แล้ววิสวย วิเพชรสีแดง8กะลัดเม็ดนี้ super win เลยฮะท่านผู้ชม สวยฮะ ไปฮะ โลมา ไปต่อฮะท่านผู้ชม มานะฮะ เนี่ย ทุน2,000ใครก็เล่นได้นะฮะ <coughs> ค่ายโลมาเอ็กนะฮะ ไม่ใช่ค่ายโลมาเอ็กค่ายจิรินะฮะ พูดผิดโลมาเอ็กนะท่านผู้ชม ไปฮะ ไปครับ ไปต่อวีสวย120ไปฮะ สวย ต่อโลไหม ไปครับ สวย ขวาน ดาบ สวิน เวน สวย ไปฮะ วี่ไม่ได้ฟันเลยนะใจเย็น เดี๋ยวเจอกัน จะมาให้เนี่ย เดี๋ยวผมเติมชาเขียวก่อนเขาเรียกว่าเรียกเคสเรียกเคสท่านผู้ชมมา ไปฮะ งุนประกัน ไปฮะ สวย วีขวาน ไปฮะ จึกไป ไปฮะ โล่ลายนี้สวย บิ๊กวินครับท่านผู้ชม ดาบ วีสวย สวยฮะ เฮ้ยเบส30ยาวๆก็เอาเรื่องอะเนี่ย ยาวไปยาวไป เฮ้ย วีสิงโตวีเชฟนะฮะโอ้ยเต็มเครื่อง430นะฮะ งุน สวยสิงโตต่อเป็นเรื่องแล้วแม่ง วี งุนรอเพียบเลย โลก ไปฮะ งุนขวาน สวย ฟรีปินไม่ค่อยเข้าเลยว่ะผมว่าแนวโน้มน่าจะได้สับว่ะ สับกะโหลกสิงโตอ่ะ <coughs> ไปครับ คิดว่าโบนัสนะฮะดันเป็น Y นะท่านผู้ชม Y สวย ไปครับ เฮ้ย จบไป โบนัส ดูมาโคตรล้อหลอกเลยเดี๋ยวเถอะนะ ไอเวน องุ่นสวย บิ๊กวินนะฮะ ไปครับ โล่ช่องสอง องุ่นมีอะไรต่อไหมไม่มีฮะ สวยโล่ โอ้ยโบนัส สวย สวยฮะองุ่นช่องสามสวย โอ้โหบิ๊กวินฮะ190เอาเรื่อง ทิศทางลมดีว่ะท่านผู้ชม บวกมา 1,200 นะท่านผู้ชม ผมจะไปแล้วแล้วผมจะบินแล้วนะ ไม่ไหวฮะเอาคืนก่อน1,000นะ โอ้โห ไปต่อครับ วีสวย <coughs> ฮึบ โอ้โห วายมาเชื่อมนะไม่มาให้นะ สวย องุ่นเต็มจอเลยอ่ะ โอ้โห สวยองุ่นต่อ โอ้โหไม่มีอะไรน่าต่อเฮ้ย ทีเดียวฟรีปินแล้วครับแม่เอาเรื่องไป ว่าแตกแน่เลยว่ะฟรีปินอ่ะ3ที่โอ้โห ไวเกิน ไม่เป็นไรครับ วิโบนัส โลลายนี้สวยอยู่ครับ เปลี่ยนจากวายเป็นโบนัสได้ไหม โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชม ถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องรู้งี้ Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย